Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you.
เออ แดบไปพี่วัว ทองคำของเรา โอ้โห สุดจัดจริงๆนะ แตกกันไปรัวๆ คูณกันไปรัวๆค่ะ ห้าร้อยเหรียญกันไป
Wow. Wow.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องและคูณใส่แว่นกันด้วยนะคะ วันนี้เราใส่แว่นแบบหนาเตอะมาเลยนะ เพื่อการดูที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกันกับทุน ห้าสิบ เหรียญกันไป เออ ห้าสิบ เรียกแขก ห้าสิบ เรียกแขก นี่ บอกเลย ห้าสิบ เรียกแขกนี้ ได้แน่นอน ไปขอ ห้า บาทเลย หมุนห้ากันไปเลย หมุนทีละห้ากันไปเลย เออ เพื่อความปังปุริเย่ แตกแตกอยู่แล้วนะ กับพี่วัวทองคำของเรา โอ้โห ตัวแพงมาด้วยเพื่อน และคูณมั่นใจและการันตีเลยว่าแตกและจ่ายจริงนะคะ ใครที่ยังไม่เคยเล่นแนะนำเลยค่ะ ว่าลองเล่นกันได้ก่อนเลยนะ เพียง อ่า ฝากขั้นต่ำ สิบ บาทนะคะเพื่อนๆ รับโค้ดเครดิตฟรีกันไปได้เลยนะ เออ ง่ายๆนะ โค้ดมูลค่ามากกว่า ห้าร้อย บาทกันเลยนะ สำหรับใครที่อยากได้รีบกดเลยค่ะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะ เข้ากลุ่มแบรนด์กลุ่มไลน์กันก่อนได้เลย สอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่คูณสิบไป คูณสิบไป ได้อีกหรือเปล่า จะได้อีกไหมนะ คือคูณสิบไปค่ะ พี่วัวทองคำให้หนูหน่อย ให้หนูหน่อย คูณสิบต้องเข้าแล้ว คูณสิบ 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 อือหือ ลุ้นกันเยี่ยวเหนียวกันไปเลยนะ นี่ ซองแดง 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 ซองแดงจ้า คูณสิบ บอกแล้วว่า ห้าสิบ เรียกแขก เรียกได้จริง เออ แดบไปพี่วัว ทองคำของเรา โอ้โห สุดจัดจริงๆนะ แตกกันไปรัวๆ คูณกันไปรัวๆค่ะ ห้าร้อย เหรียญกันไป เป็นไง ใครไม่ชอบบอกเลยว่ามีเขื่อง ไม่ปังตรงไหนต้องเอาปากกามาวงกลมๆกันเลยนะคะ ปากกาหมดกันแน่นอน เพราะว่าเราแตกดีแตกหนักแตกจัดกันไป นี่ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้วตัวแพงอีกแล้วค่ะ หนูบอกเลยว่าปังไม่ไหวจริงๆนะ อยากได้อยากโดนรีบกดกันเลย ใครกดก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะ อ่า เป็นไงอ่ะ บวกกันไปนะ หนึ่งพัน เบาๆนะ ทุนแค่หลักสิบฟาดกันไปหลักพัน ห้าสิบ เรียกแขกค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่พรุ่งนี้
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you.